สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของนาฏยศัพท์ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเรามาชมกันเลยค่ะว่ามีทันไหมเอ่ยมาดูกันเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งกันมากๆเลยนะคะตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนการเต้นประกอบจังหวะเพลงกอไผ่กันเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ
กอ เอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอ เอ๋ยกอไผ่โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของนาฏยศัพท์ค่ะเด็กๆทราบกันไหมคะว่านาฏยศัพท์เนี่ยหมายความว่าอย่างไร ถ้าอย่างนั้นมาชมกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์นะคะ เป็นการใช้อวัยวะในร่างกายได้แก่ ศีรษะ ใบหน้า ลำตัว แขน ขา มือ และเท้า มาผสมผสานเป็นท่ารำที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ดังนั้นนะคะ นาฏยศัพท์คือคำศัพท์ที่ใช้เรียกลักษณะหรือกิริยาท่าทาง การร่ายรำของนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ ตั้งวง ย่ำเท้า ยืด ยุบ กล่อมไหล่ เป็นต้นค่ะ มารู้จักกับท่านาฏยศัพท์ง่ายๆ ที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้กันดีกว่านะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ การจีบ จีบคือการใช้นิ้วหัวแม่มือจรดกับข้อแรกของปลายนิ้วชี้ ส่วนนิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยกรีดออกคล้ายพัด นิ้วที่จีบหักข้อมือเข้าหาลำตัว การจีบมีลักษณะต่างกันดังนี้ค่ะ เรามาดูการจีบลักษณะแรกกันเลยนะคะ เป็นการจีบคว่ำค่ะ จีบคว่ำคือการคว่ำฝ่ามือลง ให้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน คว่ำมือลง หักข้อมือเข้าหาลำตัวค่ะ เด็กๆลองปฏิบัติตามได้เลยนะคะ เริ่มจากการคว่ำฝ่ามือลง ให้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน คว่ำมือลงหักข้อมือเข้าหาลำตัวค่ะ มาดูที่ลักษณะที่2ค่ะ การจีบหงาย คือการหงายฝ่ามือขึ้น ให้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน หงายมือขึ้นหักข้อมือเข้าหาลำตัวค่ะ ท่านี้เด็กๆลองปฏิบัติตามได้เลยค่ะ เริ่มจากการหงายฝ่ามือขึ้นนะคะ ให้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน หงายมือขึ้นหักข้อมือเข้าหาลำตัวเล็กน้อยค่ะ ต่อมานะคะ การตั้งวงค่ะ ตั้งวงคือการทอดวงแขนให้โค้งพองาม ตั้งมือขึ้น นิ้วทั้ง4ชิดเรียงกันค่ะ ให้นิ้วหัวแม่มืองอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย และหักข้อมือเข้าหาลำแขน การตั้งวงที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ท่าที่1ค่ะ การตั้งวงบนนะคะ คือการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะค่ะ เด็กๆทำท่านี้นะคะ มือของเด็กๆที่ทอดออกมาเนี่ย ต้องเป็นครึ่งวงกลมดังภาพนี้นะคะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติพร้อม teacher ไปได้เลยนะคะ ท่าที่2นะคะ การตั้งวงล่างค่ะ คือการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับหัวเข็มขัดหรือตรงสะดือนั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะเด็กๆสามารถทำตาม teacher ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าลองทายซินี่เรียกว่าท่าอะไรเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่1ค่ะ เรียกว่าท่าอะไรเอ่ย ท่านี้เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีใครนึกออกแล้วไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ท่านี้เรียกว่าการจีบหงายนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มือของเขานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จะหลดกันที่ปลายนิ้ว นิ้วที่เหลือทั้ง3กรีดนิ้วออกคล้ายพัด ท่าที่2ค่ะ เรียกว่าท่าอะไรเอ่ย ท่านี้ มืออยู่ที่ระดับแง่ศีรษะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นท่าอะไรเอ่ย เฉลยนะคะ ท่านี้เรียกว่าการตั้งวงบนนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ท่าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าท่านี้คือท่าอะไรเอ่ย ระดับมืออยู่ที่ระดับหัวเข็มขัดหรือสะดือค่ะ เฉลยนะคะ เป็นการตั้งวงล่างนั่นเองค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนเก่งกันมากๆเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพตนเองปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ มาคนละ1ภาพ แล้วสร้างเป็นอัลบั้มส่งไว้ให้ teacher ตรวจทางไลน์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ